นี่ก็จะมาดูระบบข้างในมันนะครับ ที่ผมทำ ด้านนี้ดีกว่า อันนี้มืดแล้ว ออกมาทำหน้าระเบียง นี่ครับ ลำกล้อง สูบ ไม่เรียกว่าสูบละ เรียกว่าค้อนละ ค้อนกระแทกอะ แกะดูครับ แข็งนิดนึง นี่ครับ ก็ลำบากนิดนึง มือหนึ่งถือกล้องครับ ถ้าใครกำลังหัดทำหรือสนใจอะไรแบบนี้ก็ สอบถามได้ติดต่อได้ครับ เดี๋ยวขึ้นช่องทางไว้ให้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ปืนพวกนี้ แต่มันต้องเป็นของดีหน่อยแข็งแรง ถ้าใส่กระสุนแบบเนี้ยมันไม่ใช่อัดลมแล้ว ก็นี่แหละครับ หลังจากที่ยิงให้ดูแล้วรอบนึง ก็มาดูข้างในก็ไม่มีอะไรเสียหายอะไรแบบแตกร้าวอะไรไม่มีนะครับ แข็งแรงปกติ ก็ผมยิงมาหลายครั้งแล้ว แต่นี่มันแค่มันหักแล้วผมเลิกใช้ไป แล้วนี่ทำใหม่จนได้แล้ว ใช้งานปกติครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นช่องทางไว้ให้